วิสัยพาล จิตใจ ใฝ่แต่ชั่ว ใครเกลือกกลัว เป็นมิตร สนิทสนม ก็พลอยชั่ว หยาบช้าไม่น่าชม อย่านิยม คบหา ถ้ารักดี เหมือนแพรพัน เอามา ห่อปลาเน่า กลิ่นเหม็นเคล้า ติดผ้า เสื่อมราศี ไม่ให้ใคร ใครใคร ไม่ยินดี เปรียบอย่างนี้คงเข้าใจ ในคารม ส่วนบัณฑิต จิตใจ ใฝ่แต่ชอบ ใครนกนอกเป็นมิตร สนิทสนม ก็พลอยดี มีค่า น่าชื่นชม ควรนิยมคบหาถ้ารักดี เหมือนผ้าฝ้ายรับรองห่อของหอม กลิ่นจะย้อมติดผ้าชูราศี กลิ่นหอมฟุ้งจะรุงใจ ให้ยินดี เปรียบอย่างนี้คงเข้าใจ ในเนื้อความ พระผู้พบ สัจธรรม นำมาเผย ชี้เฉลยเจนจบ ทั้งภพสาม ทรงบอกทางดำเนิน หากเดินตาม จะพบความสุขสันต์นิรันดร พระผู้ผ่านพบโชคเหนือโลกสาม ทรงพระนามพุทธ อดิศร เป็นบรมศาสดาประชากร ทรงสั่งสอนทางพระ นฤพาน เป็นผู้ควรบูชาสักการะ ด้วยอามิตร ธรรมะ สองสถาน ใครบูชาได้บุญ หนุนสันดาน ให้อาถรรพ์เริงร่าสง่างาม สามประการมงคล ดลสวัสดิ์ ภูมิพิพัฒน์ปราโมทย์ประโยชน์สาม เจริญศักดิ์เจริญศรีความดีงาม เจริญธรรมเจริญสุข ทุกประการ ก็จบไปเนาะอเสวนาจะพารานังมดิตานันจะเสวนาปูชาจะโปชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังนะก็ฝากญาติโยมกันนะสำหรับสำนวนนะพระคาถาที่หนึ่งของมงคลสามสิบแปดประการ